ใครจุดจุดจุดที่สุดในกลุ่ม ใครเป็นธนาคารของกลุ่ม
สวยด้วยรวยด้วยสวยด้วยรวยด้วย
ใครเจ้าชู้ที่สุด
บอกแค่รักสนุกแต่ไม่อยากผูกพัน
ใครเสียงดังมากมาก ใครร้องไห้ให้ผู้ชายบ่อยที่สุด
แล้วจำเขาว่าคน เจ็บแล้วทน
ใครปาร์ตี้บ่อยสุด
ส่งไม่โยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เรื่องผู้ชายใครไม่เคยขาด
มีแรดอยู่ยากแรดมากอยู่ได้
ใครอารมณ์ร้อนที่สุด
งุนงิดว่าทำยังไงวะ บีบคอตัวเองตายแม่
ใครจะขึ้นคาน
ไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะ
ใครใจบ้างในกลุ่ม
มึงข้องเวไรขี้ฟ้องต้องพี่น้องอย่าสะเอิบมาเรียกร้องนะไอ้น้อง
ใครที่งอนที่สุด
ก็มันน้อยน้อยน้อย
ใครแปลกที่สุด
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคย
ใครดุที่สุด
อ๋อ อ๋อ
ใครสับรางเก่งเวอร์รถไฟไม่เคยชนกันสักครั้ง
ฉันก้าวเดินขึ้นไปบนขบวนสุดท้าย
ใครพร้อมบวกอยู่ตลอดเวลา
ไหนละแก๊งมึงล่ะไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอะ
ใครเปลี่ยนคนคุยบ่อยจนเพื่อนจำหน้าไม่ได้
ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นอย่างนี้พอดีเลยพอมันแรง
ใครดองเดมเยอะที่สุด
รอนานๆก็อาจจะไป
ใครคนสวยขาที่สุด
My neck, my back.
ใครเปย์เก่งที่สุด
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะ